เต่าแดง สวัสดีครับผมช่วงเต่าแดงตะแคงดูนะ วันนี้ผมโจเต่าแดงมาครับ เคยสงสัยไหมครับว่ากีต้าร์โปร่งและกีต้าร์โปร่งไฟฟ้าแตกต่างกันอย่างไร โอ้โห จะซื้อกีต้าร์โปร่งทันที ซื้อโปร่งธรรมดาโปร่งไฟฟ้าดีคำถามคงเยอะแยะมากมายเลย แล้วมันจะงงยังไง ราคายังไงอะไรอย่างงี้แนะนำเลยต้องดูคลิปนี้เลยนะฮะ เราจะมาไขกระจ่างเลยว่าโปร่งธรรมดากับโปร่งไฟฟ้าแตกต่างกันอย่างไร โอเค มาเข้าเรื่องเลย เขาบอกมีแต่เนื้อเนื้อนะฮะ แน่นๆเลยเนื้อนะ นี่คือหน้าตากีต้าร์โปร่งธรรมดา กีต้าร์โปร่งธรรมดาเนี่ยเห็นไหมมันก็เหมือนทั่วไปนะฮะ มันก็ต้องเป็นกีต้าร์เหมือนทั่วไปแหละครับผม มันจะไม่มีภาคไฟฟ้า มันจะเป็นไม้ๆอย่างนี้เลยนะฮะ เวลาเล่นก็เล่นกับเพื่อนร้องเพลงอยู่ที่บ้านได้ ความดังก็อยู่ประมาณนั้นนะครับผมนะ ราคากีต้าร์โปร่งธรรมดาก็ต้องถูกกว่ากีต้าร์โปร่งไฟฟ้าอยู่ละ เพราะว่าฟังก์ชันมันก็ไม่ได้สู้กีต้าร์โปร่งไฟฟ้าได้นะฮะ นี่ไปเลย มาดูกีต้าร์โปร่งไฟฟ้ากันครับ คราวนี้เราจะรู้เลยความแตกต่างของมัน เห็นไหม นี่ครับกีต้าร์โปร่งไฟฟ้า อ้าวหน้าตาเหมือนกันเลย ใช่สิมันก็ต้องเหมือนกันเพราะเป็นกีต้าร์โปร่งเหมือนกันนะฮะ แต่เพิ่มคำว่าไฟฟ้าก็หมายความว่าเขาติดไฟฟ้าเพิ่มครับ นี่นี่คือหน้าตา อี คิว ครับ นี่คือภาคไฟฟ้า Fishman Pickup ยี่ห้อดังเลยนะฮะเขาทำไงเนี่ยเขาเจาะไม้เป็นสี่เหลี่ยมครับ แล้วก็เอานี้มาใส่ มีการเสียเนื้อไม้ด้วยกีต้าร์โปร่งไฟฟ้านะฮะ อี คิว แบบนี้มันต้องเจาะครับ นี่เวลาเสียบแจ็คเสียบตรงนี้ครับ นี่เห็นรูนี้ไหมอ่า และ ใส่ถ่านตรงนี้ครับ นี่ ถ่านนี่ใช้ถ่าน เก้า โวลต์ หาตามทั่วไปได้ เซเว่น Family Mart นะฮะ โลตัส Big C แมคโคร นะฮะ <laughs> แค่นี้นะฮะ นี่น้ำหนักมันก็ต้องเพิ่มขึ้นเพราะว่ามี อี คิว น้ำหนักมันก็ไม่มากครับ เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์เล็กๆ แล้วก็กรอบพลาสติกอะไรอย่างงี้ ก็ไม่ได้หนักมากมาย แต่ก็น้ำหนักเพิ่มขึ้น นั่นเองฮะ โปร่งไฟฟ้าเนี่ย เอาไว้ทำอะไรล่ะ เออ ติดทำไมเนี่ย โปร่งไฟฟ้าเนี่ย เราสามารถเอาไปเสียบแอมป์เล่นบนเวที เล่นร้านอาหาร คอนเสิร์ต โรงเรียนคอนเสิร์ต อะไร โอ้โห เนี่ยครับ ต้องใช้โปร่งไฟฟ้า โดยการใช้สายแจ็คครับ เราจะมีสายแจ็คนะฮะ เสียบที่ตูดครับ นี่คือสายแจ็ค หาได้ทั่วไป สายแจ็คกีตาร์ เวลาไปร้านก็หาสายแจ็คกีตาร์ เสียบที่ตูดครับ นี่ เสียบตรงนี้เข้าไปเลย นะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งครับ ไปเสียบที่แอมป์ ตู้แอมป์กีต้าร์โปร่ง อ่ะ รูปขึ้นมา ตู้แอมป์กีต้าร์โปร่งก็มีหลายแบบอีกนะฮะ แค่นี้เองครับ เราเปิดแอมป์ปุ๊บ ปรับปุ๊บปุ๊บ โอ้โห เสียงดังสนั่นนะฮะ เวทีใหญ่แล้วก็ต้องซื้อตู้แอมป์ใหญ่ๆนะ ก็กระหึ่มเลยนะ โปร่งธรรมดาทำไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับผม ปิกอัพเนี่ยมันก็มีหลายแบบนะ นี่เป็นปิกอัพแบบเจาะครับนะ กับปิกอัพคาด แบบไม่ต้องเจาะก็มี แต่สัญญาณก็จะเบากว่าอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่รูปขึ้นมาเลย เผื่อคนยังไม่เคยเห็นนะครับผม แต่ถ้าสัญญาณแรงๆแนะนำครับ ต้องแบบปิกอัพที่มีถ่าน แล้วซื้อโปร่งธรรมดา แล้วจะทำให้เป็นโปร่งไฟฟ้าได้ไหม ได้ครับ ก็คือมาเจาะทีหลังนั่นเอง มาใส่ทีหลัง แถมเรายังเลือกปิกอัพได้อีกต่างหาก แต่ส่วนมากครับ ถ้าซื้อมามีอยู่ปิกอัพอยู่แล้ว ราคาจะถูกกว่า ซื้อแล้วไปเจาะทีหลังครับ อ่า ถ้าซื้อแล้วเจาะทีหลังเราก็จะมีค่ารถ ค่าช่าง ค่าปิกอัพอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันจะตามใจเรานั่นเองนะ ก็แล้วแต่ละครับ ว่าจะเลือกกีต้าร์โปร่งธรรมดาหรือกีต้าร์โปร่งไฟฟ้าดีนะครับผม ตัวโปร่งไฟฟ้าเนี่ยอยากให้แนะนำเพิ่มเติมนิดนึงครับก็คือ มันก็ต้องดูแลหน่อยหล่น กับพื้นปังๆเนี่ยวงจรหลุดพังก็จะพังง่ายกว่านะครับโปร่งไฟฟ้าต้องดูแลนิดนึงนะฮะมาขอดูก่อนคำถามสุดฮิตที่ผมเคยเจอเลยข้อแรกครับกีต้าร์โปร่งไฟฟ้าต้องเสียบปลั๊กไหมอ่าต้องมีคนถามเคยสงสัยไหมไม่มีแน่เลยกีต้าร์โปร่งไฟฟ้าไม่ต้องเสียบปลั๊กนะไม่ต้องกลัวไฟช็อตนะครับผมเพราะว่ามันใช้ถ่านเก้าโวลต์ที่ผมบอกเนี่ยเลี้ยงวงจรมันนั่นเองนะครับสองครับคำถามที่สองโปร่งธรรมดาเสียงแตกต่างกับโปร่งไฟฟ้าหรือไม่อ่า ถ้าเป็นปิกอัพคาดมันคงไม่ต่างกันมากมายครับแต่ถ้าเป็นปิกอัพที่ติดตรงเนี้ยก็คือมีการเสียเนื้อไม้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับนิดนึงครับนะผมว่าหลายๆคนก็รับได้แต่ถ้ากีต้าร์แพงๆเป็นตัวละเป็นแสนบางคนก็รับไม่ได้ก็เขาก็ใช้ปิกอัพคาดกันนะฮะเสียงแตกต่างกัน ผมว่านิดนึงอ่ะก็แล้วแต่ละอ่ะคำถามสุดท้ายครับโปร่งธรรมดาสามารถอัดเสียงลงคลิป YouTube ได้หรือไม่ อัดคลิปลง YouTube อะไรอย่างงี้แบบ cover โปร่งธรรมดาก็อัดได้ครับก็คือเอาไมค์มาจ่อนั่นเองก็อัดได้ ยูทูบเบอร์หลายคนก็ทำครับแล้วโปร่งไฟฟ้าอัดได้ไหมก็ต้องยิ่งอัดได้ครับคือโปร่งไฟฟ้าสามารถใช้ไมค์มาจ่อแล้วก็เอาแจ็คเสียบเข้า sound card เนี่ยอัดได้สองทางเลยอ่าเสียงมันก็จะโอเคกว่านั่นเองครับผมนะ หวังว่าพี่น้องคงเข้าใจนะครับว่ากีต้าร์โปร่งธรรมดาและโปร่งไฟฟ้าแตกต่างกันอย่างไรนะโอเคครับย้ำอีกทีครับการซ้อมเป็นหน้าที่ของคุณแต่เครื่องดนตรีเป็นหน้าที่ของเต่าแดงไปแล้วครับ เออเออไปไปแล้วเออเออไปไปแล้วไปแล้ว ไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอเด็ดเกี่ยวกับเรื่องดนตรีมันๆสไตล์เต่าแดงนะผมพี่โจขอแนะนำเลยกดปุ่ม subscribe ด้านข้างนี้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอมันๆจากเต่าแดงนะผมโอเคนะครับวายแล้วครับ กดเลยครับเอานิ้วกดเลยร็อกกา